สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างโมเดลช้อนตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นโมเดลในลักษณะที่เป็น Surface นะครับ และคำสั่งหลักๆที่ใช้ในการสร้างนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง Swept Blend นะครับ แล้วก็จะมีการ apply ฟังก์ชันในส่วนของ Multi Body Design นะครับ มาช่วยในการขึ้นรูปช้อนตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะทำการเปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์โปรไฟล์นะครับที่ผมได้ทำการเตรียมไว้นะครับ ซึ่งผมก็จะเตรียมไว้ตามลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปฝึกวาดสเก็ตดูก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์แรกนะครับก็จะเป็น path นะครับที่ใช้ในการทำ Swept Blend นะครับ ถ้าเราจะมาดู dimension ต่างๆ แล้วก็มาคลิกที่ Sketch หนึ่งนี่นะครับ แล้วก็กด edit definition นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น dimension นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นโปรไฟล์ในการขึ้นรูปชิ้นงาน solid นะครับ ที่เป็นโปรไฟล์ช้อนนะครับ เมื่อมองจาก top view นะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการสร้าง cross section นะครับ เพื่อที่จะมาใช้คำสั่ง swept blend นะครับ เพราะการใช้คำสั่ง swept blend เราก็ต้องมีทั้ง path แล้วก็ตัว cross section นะครับ การสร้าง cross section นะครับ ผมก็เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะมาสร้าง plane ก่อนนะครับ ผมก็มาที่ plane ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาเลือกจุด reference สองจุดนะครับ ผมก็มาคลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็เลือกจุดปลายตรงนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับ plane ที่ได้มามันก็จะมีลักษณะที่ขนานกับเส้นโปรไฟล์นะครับ แต่เราอยากได้เป็นตั้งฉากนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้นะครับ จาก Through นะครับให้เป็น normal นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ cross section นะครับจะมี สี่ อันนะครับ เราก็ทำแบบนี้ สี่ รอบนะครับ plane ที่สองนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็มาที่ plane นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกเส้น curve นะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็เลือกจุดปลายนะครับ จากนั้นนะครับตรง Through นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น normal นะครับ ต่อมานะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ กด plane นะครับ แล้วก็เลือกจุด reference นะครับสองจุดครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น normal นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็มาที่ plane นะครับ กด Control ค้างแล้วก็เลือก จุดปลายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น normal นะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น plane ทั้งสี่ plane นะครับ ที่เราจะทำการวาด cross section นะครับ plane แรกนะครับ ผมก็จะมาที่ plane ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาเปิด sketch นะครับ จากนั้นก็ปรับให้ตั้งฉาก อ่าทีนี้นะครับ โปรไฟล์ในส่วนของเอ่อ plane แรกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นส่วนโค้ง รัศมีเท่ากับ สามสิบ นะครับ ผมก็มาที่คำสั่ง arc ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ sketch เส้น arc คร่าวๆประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กด คลิกเมาส์กลางหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ dimension ต่างๆมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาปรับรัศมีความโค้งนะครับ ให้เป็น สามสิบ นะครับ ส่วนความยาวตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ให้เป็น ห้าสิบ นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาใส่ constraint นะครับ ก็จะมี coincident นะครับ ผมก็มา เลือก coincident นะครับ แล้วก็เลือกจุดกับเส้นอ้างอิงตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็มาคลิกที่เส้นนี้กับ จุดปลายตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ cross section อันที่สองนะครับ ผมก็มาเปิด sketch ที่ plane นี้นะครับ แล้วก็ มาใช้คำสั่ง sketch นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็วาดเส้น arc คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาระบุขนาดนะครับ จากนั้นก็มาใส่ constraint นะครับ อ่าต้องวาดอีกทิศหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตลบนะครับ เอาใหม่ ลากเส้น arc แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาระบุขนาดนะครับเป็น สามสิบ ตรงนี้ให้เป็น ห้าสิบ นะครับ จากนั้นก็มาใส่ constraint นะครับ ให้จุดตรงกลางนะครับ มัน ตัดกับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ จะต้องให้มันตัดกับเส้น curve จุดนี้นะครับ มาที่จุดนี้นะครับ แล้วก็มาที่เส้นอ่ะ ต่อมานะครับ อันที่สามนะครับ อันที่สามผมก็มาเปิด sketch ที่ plane นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการวาด เส้น arc นะครับ รัศมีเท่ากับ สิบห้า นะครับ ผมก็มาวาดคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็มาระบุขนาดนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาทำการใส่ constraint นะครับ ผมก็จะทำการเลื่อน จุดจุดศูนย์กลางตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ จะใส่ constraint นะครับ เป็น coincident นะครับ ผมก็ มาคลิกที่จุดอ้างอิงทั้งสองนะครับ แล้วผมก็จะให้เส้นสองเส้นนี้นะครับ มา เอ่อ บรรจบกันนะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็มา เอ่อวาดเส้นสุดท้ายนะครับ ผมก็มาเปิด sketch ที่ plane นี้นะครับ แล้วก็มาเปิด sketch นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ วาดเส้นตรงนะครับ ใช้คำสั่ง line นะครับ ประมาณนี้ลงไปนะครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์กลางนะครับ เพื่อ บอกขนาดนะครับ ในที่นี้ผมจะให้เป็น ยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาใส่ constraint นะครับ ให้จุดปลายทั้งสองนะครับ มันสมมาตรกันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะ ให้ เส้นตรงนี้นะครับ มาบรรจบกับจุดปลายของเส้น curve นี้นะครับ ผมก็มาที่ coincidence นะครับ ก็มาเลือกเส้นนะครับ แล้วก็เลือกจุด จุดปลาย ตรงนี้นะครับอ่า พอเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้เราก็จะได้ทั้ง ตัวโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ตัว cross section ครบแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาใช้คำสั่ง swept blend นะครับ ก็มาที่คำสั่ง swept blend นะครับ เริ่มแรกนะครับ พอมาที่คำสั่ง swept blend นะครับ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นเส้นโปรไฟล์เปิดทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะต้องมาเลือกตรงนี้ให้เป็น surface ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกเส้น path นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ section นะครับ แล้วก็มาที่ selected section นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกเส้น curve เส้นแรกนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็กด insert แล้วก็เลือกเส้นที่สองนะครับ จากนั้นก็กด insert นะครับ แล้วก็เลือกเส้นที่สามนะครับ จากนั้นก็กด insert แล้วก็เลือกเส้นสุดท้ายนะครับ เราสามารถปรับทิศของมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น surface ที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาใส่ความหนาของ surface ตัวนี้นะครับ โดยการเพิ่ม thickness นะครับ ผมก็มาคลิกที่ feature sweep bend ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใช้คำสั่ง thicken นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ความหนาเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ พุ่งออกด้านนอก จากนั้นก็กดโอเคนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะเป็นได้ solid body มาแล้วหนึ่งอันนะครับ ต่อมานะครับ อ่า ผมก็จะใช้โปรไฟล์ช้อนอันนี้นะครับ ในการใช้คำสั่ง extrude นะครับ สร้าง solid body ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ผมก็มาคลิกโปรไฟล์นี้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง extrude นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาเอ่อ extrude นะครับ แล้วก็กลับทิศในการยืดนะครับ ก็มาปรับทิศตรงนี้นะครับ ส่วนความยาวนะครับ ผมก็จะให้เป็นสัก สามสิบ นะครับ คร่าวๆนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะสั่งให้โปรแกรมเนี่ยมันทำ body เพิ่มมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ เราก็ต้องมาที่ body option ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องมาติ๊ก create new body ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ body จากตอนแรกมีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสองแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาใช้คำสั่งนะครับ เลือกแต่ส่วนที่ body ทั้งสองเนี่ยมัน intersect กันนะครับ เพื่อที่จะได้โปรไฟล์ช้อน เอ่อ ที่จะได้โมเดลช้อนออกมานะครับ ผมก็จะมาใช้คำสั่ง boolean operation ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทำการเลือก body ทั้งสองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ทั้ง merge merge ถ้าถ้าเราใช้คำสั่ง merge นะครับ body ทั้งสองเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็นหนึ่ง body นะครับ แต่ถ้าเราใช้ subtract เนี่ย body ที่มันทับกันเนี่ยมันก็จะถูกลบออกไปนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะใช้ intersect นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้แต่ body ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลช้อน ที่เราต้องการ นะครับ เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะมา ใส่คำสั่ง fillet ตรงนี้นะครับ ผมก็มาติ๊ก คำสั่ง round นะครับ อ่าแล้วก็เลือกขอบนี้นะครับ รัศมีส่วนโค้งนะครับ ผมให้เป็นห้านะครับ จากนั้นก็กด Ctrl ค้างนะครับ อ่า ก็จะได้ เป็น ช้อนตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะที่สวยงาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง โมเดลแบบ Surface นะครับ แล้วก็จะมีการประยุกต์ใช้คำสั่ง Boolean Operation นะครับสำหรับ Multi Body Design นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ